มาเบิ่งว่าน้ำเต็มสระบ่ครับผม ปลามันเป็นจังไดเนาะเนาะเนาะไอ้พี่โอม
โอ้
ดูสิ มีปลาหรือเปล่าน้ำไหลลงสระบ่ปะ
อยู่แล้ว
อมจือ <laughs> น้ำไหลลงสระบ่เนาะอ้อ เอ้ยน้ำเศร้าพอแห้งนะแต่มืออื่นเขาก็มาลุ้นอะไรอยู่ตัว เฮ้ยมันมีน้ำมาจอยใจอยู่ครับ นี่นี่ เฮ้ยห้อยตีนยังนี่ ห้อยตีนหมาวะนี่ บ่แม่นห้อยตีนยังก็เป็นจุ่มๆมาสิพี่น้อง ไอ้ พี่โอมาเจอแล้ว
นี่วะ นี่วะค่ะ
ยัง รอฝนตกมื้อนี้ฝนบ่ตกดอก มื้ออื่น
ลองไป
เราหาป่าแยงมาหล่อมเอาเนาะพี่น้องเนาะ
ลองไปมึงตัวไหนก่อน
ไปไปพี่โอมเพื่อนมันเป็นบ่มีดอกงูไป บ่ต้องย่านลงไปส่องกลางเลย
ของว่างของเรา
ครับผม ดีที่เป็นกระตกดินแล้วครับผมพาลูก หาอยู่หากินครับเนาะบ่าวน้องครับพาหาอยู่หากินครับ ไปหามลงไปดูที่
อ๋ออยู่ตรงอยู่
หีต้มอยู่ก่อนมาล้างตีนพอไปดักถ่ายอยู่นี่
โอ้ชุบ อัพ
ก้มส่องมึงเลย
มีไหมมีที่รุนไหม มีบ่อ๋อน้ำมันไหลบ่นี่
ก้มเลยครับเปิดเบิ้ง
ยังอยู่มองนี่
เปิดเบิ้ง เปิดออกมาเลย
อู้น้ำซ้ำนี้
มีบ่บ่มีบ่มีบ่มีเนาะ
บ่
ปิดไปขึ้น เจอตอครับผมพี่โอมเจอตอ เจอตอคือโบเบครับผมบ่พออีหยังแห้วครับผม บ่หมานมืออื่นก็ค่อยมาเบิ่งเนาะหามเนาะ ล้างตีนดอกล้างตีนนั่นนี่ไปล้างตีนงานพุ่น งานยานี่ ยาไอ แทงกูล่าครับผมแทงกูล่า ไปล้างเกิบ
บ่ได้ใส่เกิดมัน
โอ้ยล้างตีนผมบอกพีท นี่ได้เกิบไป
เกิดยอม
เออ ล้างตีนดิล่ะ นี่ยังลงไปตรงนี้นี่
ตุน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 
พอจะพาขี่รถออกไปนี่ ถือว่าประมาณแล้วครับพี่น้องเจอตอของแท้ เซ็งเป็ดไปเลย อากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะครับเนาะพี่น้องสูดอากาศให้เต็มปอด อยู่ให้เป็นเย็นให้พอใช้ชีวิต ในแบบพอเพียงครับผม มื้อนี้เฮามาหากินบ่ได้ครับถือว่า
เดี๋ยวคอยไปล้างอยู่บ้านนำมันบ่สะอาด
ครับผม มื้อนี้เฮามาหากินบ่ได้แต่ว่าเฮาก็มีกับข้าวไว้สำรองเลยเนาะ
อืม
เฮาได้ตั้ง สามสี่ ต้นบ่ครับ
อืมตัวใหญ่
เมื่อเช้าครับพี่น้องเราเอาพี่น้องเนาะ โอ้ จังหวะครับผมอีสานบ้านเฮาครับผมเฮ็ดไร่เฮ็ดนาตามประสาครับผม
ดำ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 
มายามรอบครับผมกับมีไดแน่บ่ไดแน่ผิดพลาดเลยครับผมอุตส่าห์เอาคูกับถุงปุ๋ยมาครับผม แต่ว่ามือว่านผมก็มายามแลงก็บ่ถือดอกหำมันก็ถือยามเช้าไหม
เมื่อวานมันก็ต้องไปโอ้มื้ออื่นต้องไปโรงเรียนอีก
แม่นมือโรงเรียนบ่คันฝนตกของเนาะครับเนาะ อันนี้มันขางพ่นมันเป็นงูบ่นั่นพ่นปูนปูนปูนนะ พอเยี่ยวก่อนยิงกระต่ายก่อน พอยิงกระต่ายให้ตายก่อนครับ
ไปก็ได้ ไปก็ตาย
นี่ในป่าหญ้าพอยิงอยู่ ยิงมันตาย พอเยี่ยว ปั๊ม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  ปลาบ่หาวน้ำเลยครับ พี่โอมปกติปลาหาวน้ำได้ครับ ไป
กระโดดนะ
พี่น้องเนาะ
ถ้ามันหาวมันกระโดดนะพอ
หาอยู่หากินนะครับ มื้อนี้ทำมากะบ่ปานใดครับผม
พอถ้ามันหาวมันสิกระโดดนะ
แม่นครับ
มันหาว ออกไปทางนู้น
อู้นก เขาออกมาพี่แหละ
ทางนี้
สวัสดีครับพี่น้องทุกปูทุกท่านครับผมกับบ่าวน้องเนาะพี่น้องเนาะครับคลิปนี้ครับผมเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเขารอเบิ่งน้ำครับผม
เอา
ชัดระดับประการ
เราไปเจอมันบ่มีแดดแล้วเอาลองเล็ง
เบิ่งเขาทั้งปี อ้าวห้ามถือกล้อง
เอาลอง เอาลองเล็ง
ถือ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 แล้วก็เบิ่งไปในทางแหละถ่ายแน่นๆไอ้จับแน่น จับเข้าไปเออกล้องก็เปิดไว้เออ
เอาลองเล็งมึงเพื่อเจอ
พี่น้องมาเบิ่งทางปลาเขาเด้อ
เพื่อเจองู
หมุนซ่าๆหมุนซ่าๆหมุนซ่าๆหมุนไปเลย ไอ้ คุณป้านาอาผมตาไล่นะ เนาะ อ่าเรื่องกันแหละ สวยงามบ่ครับ
งาม
งามบ่พี่น้อง
งามโอ้ยโอ้ยกล่อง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 
ผมยังเฮ้ย
ของมันมันมันหมุนลงอย่างสิ
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่ง
โอเค ได้แล้วได้แล้ว
นี่อันโตสีตัวยามือไปจับมันฮะ ไป ฮุบ ฮุบ เออ
โอ้นั่นมีปลา
แต่ว่าถึงประมาณเฮาก็มาได้เบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่โอมเนาะ แม่นบ่พี่น้อง
เพราะบางนั้นมีปลาแน่นอนเห็นบ่อนอยู่
มีเอาถือไว้ปลามันออกไปหลายจับแน่นๆแน่นๆอย่าให้มือถือ
ถ้ามันเพาะหม้องใดนะถึงสิบ่ให้มันหมุนตก
อ่า บ่ไปไปถือเลย อืมนั่นแหละ ปลาเขางามบ่
งาม กล้องก็สวย
โอ้ราคาเปลี่ยนหาเนาะ
บาดาอัมบาเรอัมบาเร
ครับบ่งามก็ ไฟไปจูดลานถิ่มมาเด้อเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ปลาหญ้าโอ้บ่ได้มาตัด บ่ได้มาตัดบ่ได้มาทำสิ่ง เนาะ มาตัดให้ป่า โอ้ แล้วพอเปิดรถไอ้ มันงูนะ
ครับ
ไม่ไกลๆคนไกลๆเขาไปหาเรื่อง
มาดา
บ่ได้งานยังเอา มันถึงไม่เข้าอยู่แล้วครับ
เงยคอ
มาเลยถือมาถือมา
ลองมึง
นี่มันจะเงยคอนี่
ต้องลองดู
มันจะเงยคอเอียงๆกว่านี้ ถ้าเป็นงูสิงนะ
ถ้ามื้อนี้เราบ่ได้ปลาก็ของงูแล้วกัน
นั่นดิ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 หัวยังไง
บ่ฮู้
ไม่นกวะ เดี๋ยวเบิ่นเด้อ
บ่ฮู้
เบิ่นแล้วก็ดับเครื่อง นกอีหลีมันไปหาคูมัน ในมือเร็วเลย เฮ้ย ขาวๆอ่ะ
ขาวๆ คือมื้อใด หาเพาะ
เดี๋ยว เปิดเต้ก็ได้
แต่ก็ดังคือกัน
แน่มึงได้แน่มึงออกมันสิบ่าวยกหัวได้งู พอปิดปุ๊บ เห็นไหมเห็นไหมตะเวนหา เพราะว่ามันบางเทื่อมันก็จำศีลครับพี่น้องบางเทื่อมันก็จำศีล งูโห เขางานนี่ไหม
นกบินว่อน
งามบ่ครับ
งาม
งามกว่าบ้านกว่าเมืองเขาอยู่ตัวนี้ปีนี้ โอ้โหไปพี่น้อง ต้องพออีกจังไปอยู่ข้างห้วยเขาไปเปิดแต่หากันได้งู ไม่ยากดอก งูสิงขันมันมีเด้ ครับบริเวณภายในบริเวณไห้
แม่ว่าดำดำจุดดำดำพุ่นน่ะ
ใส่ใส่ใส่
พุ่นน่ะดำดำโอ้แต่มันคือหน่อยแท้
ในกระเทศนะ
บ่ข้างล่างลงมาอีก
กูนะไอ้ยังไงอยู่นะ กลางกันหน้านะ
บ่ ถ้าพุ่นน่ะอือจุดดำดำน้อยๆอะน่ะ
แมนบ่บ่แมนบ่แมน
บ่แม่น
ถ้าเขาปิดเครื่องนี่มันสิขึ้นมาตัวพี่น้อง พาพี่อมพา เบิ่งงูครับผมเรียนรู้หางูสิงงูสิงมันสิขึ้นมาซั่นล่ะครับ ปิดผมเสียงรถดังๆนี่ครับติดเครื่องเบิ่นปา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 นมันสิสุดยอดเลยได้ครับ
บ่แม่นอีหลีมันบ่เอาหัวลงเลย
เอาพอสิเบิ่นเด้อโอมเนี่ยมาหาเร็วเด้อ ดูดิ นกว่ะ พูนพูนพูน
อืม
นกอีหลี หัวดำดำ เฮ้ยนก <laughs> แต่แม่นงูมันเงยคอมันมันนิ่งเห็นสีสูงสูง
ตอนนี้ก็บ่ได้เนียมเลย ลืมเนียม
ลืมแนมก็ไม่เป็นไร ไป กลับบ้านครับช่องเฮาพี่น้องเอ้ย ไปสิแต่หาเบิ่งงูต่อไปครับพี่น้อง ครับพี่น้องจังได๋ก็ฝากติดตามผลงานนะครับเนาะหาอยู่หากินครับผมก็ มื้อนี้เจอต่อครับผม เจอต่อ สองรอบไปโบเบว่างเปล่า เจอต่อของแท้ คันแม่นว่ามัน ช่วงเช้านี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่ต้องเฮ็ดหยังเลยบ่ต้องซื้อกับคงกับข้าวเลยครับผมหมานหมานไปเลยนี่สิข้างห้วยแล้วครับ ข้างห้วยนี่มันสิมีครับพี่ แต่ว่าพ่อต้องปิดกล้องไว้ก่อน
ฟังนี้นะ
แม่นค่อยมันค่อยรถมันแล่นบ่ได้ ครับสั่นจะอมถือได้บ่ อืมถือไปถือไปเออถือไป ถือเด้อ
อืม
เดี๋ยวเด้อหัวหัวดำๆนั่นนั่นนั่นแม่นบ่นั่นเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่รู้
ไปกดตรงๆเบิ้ลตรงๆมันเลย เดี๋ยวพอจะมองแนมให้ดีเด้อ
อืม
ช่วยกันแนมเด้อ
กล่อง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  กล่องมาคือ
บ่แม่น นก คันแม่นมันมันสิโผล่แบบ เปลือยๆงูสิง เบิ่งบ่ยาก
อันนั้นเป็นกิ่งไม้เฮ้ย
นี่ไต่ต่อไต่ต้นไม้นี่อาจสิแม่นบ่นั่นนี่ ยกกล้องขึ้นยกกล้องขึ้น อืม ปิดไว้เลยก็ได้ อำลาพี่น้องครับพี่น้องครับค่อย
อันนี้นั่นกิ่งไม้แม่นบ่นั้นดำๆมันน่ะ
คลิปตัวนี้เราค่อยว่ากันให้หม้องใด
ยาวๆตรงๆอ่ะ
หม้องใดครับ
มองพุ่นอะมองที่มันมีดินขึ้นมาเลย
กันแท้บ่ บ่
มองกลางเลย
แม่นบ่ บ่ได้เฮือนเออใหม่บ่ ไปไปเบิ่งทางพุ่นเราไปพี่น้องครับผมพ้อกันคลิปต่อไปครับ อยู่ดีมีแรงครับพี่น้องมื้อนี้ยามรอบบ่ได้ครับผม บรรยากาศยามแลงครับผมได้เบิ่งกัน อ่า